Clean Robot นะทุกคน นี่ robot กำลังทำความสะอาดนะคะ กำลังทำความสะอาดเลยค่ะ กำลังทำความสะอาด ทางโน้นไป นี่ตาม Clean Robot เลยกำลังทำความสะอาดชนรถไปแล้วชนชนชน ชนไปแล้ว นี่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 กำลังทำความสะอาดนะคะ กำลังทำความสะอาดพื้นเลย โอ้น้องน้องเหยียบเหยียบ เหยียบ Clean Robot ลูก น้องอย่าเพิ่งไปปิดนะโกโกวาโกโกวาอย่าเพิ่งไปปิด